นอกเหนือจากประเด็นเรื่องเศรษฐกิจวันนี้ ก็มีเรื่องใหญ่ที่จะต้องบอกกันเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่คณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย มติเนี่ยสี่ต่อสามเดี๋ยวนี้ต้องสู้กันด้วยมติ
ค่ะ
สี่ต่อสาม สี่เสียงเห็นว่าลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สามเสียงบอกว่าให้คงเอาไว้ก่อนเก็บกระสุนอันนี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ แต่สุดท้ายมติสี่ก็ชนะมติสามนะครับ มติสี่ต่อสามลดอัตราดอกเบี้ยจาก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลายเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ต่ำที่สุดครั้งหนึ่ง ในรอบสามปีกับสามเดือนนะครับปัจจุบันมีผลทันทีก็แปลว่ามีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นจึงกลายเป็นอัตราที่ต่ำที่สุด ในรอบสามปีกับสามเดือน นับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีห้าสามโน่นเลยนะครับ ความหวังก็คือดอกเบี้ยนโยบายลดลงแล้วจะทำให้ ผู้ประกอบการมีภาระน้อยลง กับการที่กู้เงินอยู่แล้วจะต้องจ่ายดอกเบี้ยก็จะจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง เมื่อธนาคารพาณิชย์ตัดสินใจปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารตามดอกเบี้ยนโยบายที่ว่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุผลของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เมื่อวานนี้แถลงเนี่ยนะครับ เนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด มีข้อมูลที่กนง.เห็นนะครับว่าการเมืองมีความเสี่ยงเพิ่มเติม เศรษฐกิจชะลอตัวลงกว่าที่คาดเพราะการเมืองฉุด ขณะที่พรบเงินกู้สองล้านล้านขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้เนี่ยแบงก์ชาติเตรียมจะมีการประกาศการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจของแบงก์ชาติในอีกวันสองวันนี้ ก็คงจะมีรายละเอียดที่จะมาไล่เรียงกันเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับลดดอกเบี้ย บางธนาคารเมื่อวานนี้ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับตามที่แบงก์ชาติประกาศนำร่องก็คือลดดอกเบี้ยนโยบาย ประเด็นก็คือว่าเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองถ้าเราจะพูดง่ายๆเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็จำเป็นต้องลดภาระของคนที่ทำธุรกิจแล้วกู้เงิน เมื่อเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ก็จำเป็นจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นให้คนไปกู้เงิน ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นต้นทุนในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีที่สูงเกินไป ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าสำหรับคนมีเงินฝากหรือคนออมเงิน ก็ต้องได้รับผลกระทบในแง่ของรายได้จากดอกเบี้ยก็จะลดลง
ค่ะ
อันเนื่องมาจากอัตราดอกเบี้ยลดลง